เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้จะชวนมาทำแกงเขียวหวานนะคะ เก็บมะเขือค่ะ พริกขี้หนูสวนดกมากเลยนะคะ พืชผักของป้าทุกอย่างปลูกโดยที่ไม่ใช้เคมีเลยค่ะ ใช้แต่ขี้วัวกับน้ำหมักขี้วัวรดเท่านั้นเองนะคะ เมื่อกี้เจอกล้วยสุกก็เลยตัดกล้วยมาด้วย เห็นแฟงแก่ เลยเปลี่ยนใจไม่แกงใส่มะเขือแล้วค่ะ แกงใส่แฟงดีกว่า เก็บโหระพา ถ้าเราปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกเนี่ย เราจะประหยัดเงินได้มากเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านฝนตกพอดีเลยค่ะ เตรียมเด็ดโหระพา เด็ดพริก ผ่าแฟง แฟงลูกนี้แก่แล้วนะคะ เริ่มแข็ง ปอกเปลือก ปอกเสร็จแล้วก็ผ่านะคะ เอาไส้แล้วก็เมล็ดออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ หั่นหมู ดูเส้นนะคะ เราก็หั่นตามขวางค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ นำข่าตะไคร้ผิวมะกรูดใส่ครก โขลก ใส่พริกขี้หนูสวน ใครที่กินเผ็ดไม่ได้อย่าใส่เยอะเหมือนป้านะคะ ป้าชอบกินเผ็ด แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กะปิ วันนี้ป้าโขลกไม่แหลกนะคะ กระเด็นเข้าตาซะก่อน วัตถุดิบและเครื่องปรุงดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ นำหม้อตั้งไฟใส่กะทิ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดให้หอมแต่ป้าจะไม่ให้แตกมันนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ เติมน้ำลงไป แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือ ใส่แฟง ปล่อยให้เดือด ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลมะพร้าว คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่โหระพานะคะ สุกแล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยแล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าพืชผักเราปลูกเองค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ